สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของไอโง่โตะ part ที่ ยี่สิบสี่ จำนวนเลขเยอะๆแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักของ Touhou LostWord นะ ก็ต้องเกริ่นเหมือนเดิมนะครับว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตรงจุดไหนที่แปลผิดยังไง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถมาบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ จาก part ก่อนในที่สุดชิโน่ก็สามารถสร้างน้ำแข็งได้นะครับ มาริสะก็เลยละลายน้ำแข็งเพื่อเก็บเอาไว้ในถังนะ แต่เรื่องเบาะแสเนี่ยก็เหมือนจะยังไม่เจออยู่ดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนกัน เอาเป็นว่าเรามาดูกันต่อไปเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ กับตอนที่มีชื่อว่า โยไคที่น่าเกลียดชัง ตอนแรกครับ ก็มาอยู่ในห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วหลังจากที่พวกเราเติมถังและเหยือกน้ำจากน้ำที่พวกเราเจอเมื่อวาน ฉันก็อาบน้ำแล้วก็เข้านอน ฉันเนี่ยเหนื่อยมาก ก็เลยหลับไปตั้งแต่หัวแตะหมอน ฉันลืมไปสนิทเลยว่าตามเวลาของที่นี่กลางคืนไม่เคยย่างกายเข้ามา ฉันสงสัยจังเลยว่ามันกี่วันแล้วนะ ตั้งแต่พวกเรามาอยู่ที่เกนโซเคแห่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้น มีอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่ะ อรุณสวัสดิ์เรมิ ฉันก็แค่สงสัยนะว่ามันผ่านมากี่วันแล้ว ตั้งแต่พวกเรามาอยู่ที่นี่ แล้วยังเหลือเวลาให้เกนโซเคแห่งนี้มากอีกเท่าไหร่ บางทีคุณยูคาริอาจจะรู้ก็ได้นะ อรุณสวัสดิ์เรมุ เรมิ ฉันได้ยินพวกเธอกำลังพูดถึงเวลาที่เหลืออยู่ของเกนโซเคแห่งนี้ใช่ไหมอรุณสวัสดิ์คุณยูคาริ นี่เธอแอบฟังพวกเราเหรอยูคาริ ไม่ใช่นะ ฉันก็แค่บังเอิญได้ยินน่ะ ฉันคิดว่าฉันคงต้องบอกพวกเธอให้รู้ถึงเรื่องนั้นแล้วล่ะ อ่า สวัสดีทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมยูคาริมาที่นี่ช้าจังอะอรุณสวัสดิ์ค่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะเนี่ย เอาล่ะทุกคน ช่วยฟังฉันทีนะ สถานการณ์ของเหตุวิปลาสมันเปลี่ยนแปลงกระทันหันน่ะ ฉันคิดว่าโลกแห่งนี้เนี่ย คงจะถูกปิดผนึกโดยสมบูรณ์แล้วล่ะ และมันก็คือช่วงกลางวันนี่แหละ ตอนบ่ายสามน่ะ อะไรนะ ทำไมพวกเราถึงเพิ่งจะมารู้ตอนนี้กันล่ะ เธอไม่ได้บอกพวกเราเมื่อวานนี้หรอกเหรอ อืม เธอก็คงรู้นะ ว่าพวกเราน่ะก็ทำสุดความสามารถแล้ว เพื่อที่จะชะลอเหตุวิปลาสลง พวกเราน่ะถึงขีดจำกัดแล้วล่ะ เรื่องพวกนั้นน่ะควรจะบอกพวกเราก่อนสิ มาริสะแป๊บนะ ยูคาริ ฉันก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ แต่ก็ ไอ้วิธีเชื่อมต่อเพื่ออัญเชิญพวกเรามาที่นี่เนี่ย มันคือยังไงกันล่ะ ฉันก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะปกปิดมันเอาไว้หรอกนะ แต่ก็จริงของเธอ เรมุ การนำพวกเธอมาที่นี่ มันต้องการพลังอย่างมากเลยล่ะ โดยปกติแล้ว พวกเราน่ะจะใช้การภาวนาของมิโกะ แต่ว่า ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่มีมิโกะเหลืออยู่แล้ว พวกเราก็เลยต้องใช้พลังของตัวเอง งั้นเธอก็เลยดึงพวกเรามาที่นี่ และพยายามต่อสู้ แต่เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็สั้นเกินไป หรือไม่ก็คือต้องรออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เธอก็เลือกได้ถูกต้องแล้วล่ะ ใช่แล้วเรมุ ยังไงก็ตาม พวกเราน่ะเหลือเวลาน้อยกว่าที่คาดเอาไว้ และสำหรับเรื่องนั้น ฉันต้องขอโทษจากใจจริง แล้วอะไรนั่นเนี่ยก็กำลังจะเกิดขึ้น ฉันเห็นด้วยกับเรมุนะ ฉันคิดว่าเธอน่ะ ก็ทำได้ถูกแล้วล่ะ โยคาริ เหมือนกันค่ะ ก็นั่นน่ะ มันเป็นทางเลือกเดียวนี่เนอะ ฉันก็เห็นด้วย ฉันจะไปบอกให้คนอื่นๆเนี่ย ได้รู้ถึงสถานการณ์ ช่วยตามหารถสวดต่อไปด้วยนะ ฉันน่ะเตรียมระฆังเพื่อสั่นมันเอาไว้ตอนบ่ายสาม เธอจะสามารถได้ยินมันจากทุกที่บนเกาะแห่งนี้ และเมื่อพวกเราได้ยินมัน ก็หมายความว่าพวกเราหมดเวลาแล้วสินะ เข้าใจละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ห้องของฉันน่ะ อยู่ด้านในสุดของโรงเรียนศาลเจ้านี่ ถ้าเธออยากจะพูดกับฉัน หรือถ้าเธอเจอรถสวดแล้วล่ะก็ ก็มาที่ห้องของฉันแล้วกันนะ บ่ายสามอย่างนั้นเหรอ ฮะ พวกเราเนี่ยคงต้องทำเท่าที่พวกเราทำได้แล้วล่ะ แต่แล้วมันยังไงกันล่ะ พวกเราก็รู้จักทุกคนที่บอกพวกเรามาแล้วนี่ แต่ก็ยังไม่มีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับรถสวดเลย โลกแห่งนี้เนี่ยกำลังจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ไม่มีสักวิธีที่พวกเราจะทำได้เลยเหรอคะ บางทีที่นี่เนี่ยอาจมีใครบางคนที่พวกเรายังไม่เจอก็ได้นะ ฉันก็กะว่าจะพูดเรื่องนั้นเหมือนกัน มันก็แค่ลางสังหรณ์น่ะ ฉันเชื่อลางของเธอนะ มันช่วยพวกเราจากโยไค แล้วก็เหตุวิปลาสก่อนหน้านี้นี่นา ฉันคิดว่าพวกเราควรจะลองทำตามมันดูนะ งั้นก็ไปกันเถอะค่ะ ว้า อะไรกันล่ะเนี่ย เมฆหมอกอย่างนั้นเหรอ ชิโน่ เธอไม่ได้จะแกล้งพวกเราใช่ไหมเนี่ย รอบนี้เนี่ยไม่ใช่ฉันหรอกนะ ว้า ชิโน่ เธอทำฉันตกใจนะเนี่ย ฉันไม่เห็นเธออยู่ตรงนั้นเลยอะ โอ้ มีใครบางคนอยู่ตรงถังน้ำอะ เดี๋ยวนะ มีเขาด้วยอะ น้ำ ในที่สุดก็ได้น้ำแล้ว ขอฉันสักนิดได้ไหมอะ ดื่มได้ตามที่เธอต้องการเลย ขอบใจนะ เธอช่วยรินใส่น้ำเต้าอิบุกิให้หน่อยได้ไหมอะ ประธานชมรมหายตัวกลับบ้าน อิบุกิซุยกะ ได้สิ แป๊บนะ สะซุยกะ งั้นหมอกนั่นก็คงจะเป็นซุยกะตอนที่กระจัดกระจายอยู่สินะ คุณซุยกะก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันเหรอคะ เอ๊ะ นั่นไม่ใช่เรมุ มาริสะ และก็ซานาเอะหรอกเหรอ ฉันเองก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน อ่า ชิโน่ ส่วนเธอไม่เคยเจอมาก่อนเลยแฮะ มนุษย์ ฉันเรมิ นี่น้ำ ขอบคุณ เรมิ ฉันอิบุกิซุยกะ เป็นยักษ์น่ะ ส่วนเสื้อพวกนี้เนี่ยก็มาจากยูคาริ มันทั้งสะดวกสบาย แล้วก็อเนกประสงค์ เธอคงจะรู้แล้วสินะ ยักษ์งั้นเหรอ เขานั่นเนี่ย เท่ชะมัด เฮ้ย นี่เธอฟังกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ่า เอาเถอะ นี่เนี่ยคือน้ำเต้าอิบุกิ มันจะเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเหล้า แต่น้ำฉันหมดน่ะ และเธอก็คงรู้นะ ว่ายักษ์น่ะ ชอบเหล้ามากแค่ไหน เมื่อเหล้าฉันหมด ฉันก็เริ่มที่จะตื่นตระหนก ฉันรู้สึกว่าพลังของฉันเนี่ยมันไหลออกจากร่างกายไป มันก็เลยง่ายที่ฉันจะอยู่ในร่างของหมอก พอฉันเห็นน้ำที่นี่เนี่ย ฉันก็เลยใช้พลังทั้งหมดของฉัน เพื่อกลับคืนร่างเดิม แต่เธอไปอยู่ที่ไหนมาจนถึงตอนนี้กันล่ะ ฉันก็คอยเฝ้ามองพวกเธอในร่างของหมอก ตั้งแต่พวกเธอมาอยู่ที่นี่น่ะ แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่มากก็น้อยล่ะนะ ฉันน่ะคือคนสุดท้ายที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ นอกเหนือจากกรณีไม่ปกติแบบชิโน่ และฉันก็พนันได้เลยว่า เธอเนี่ยคงจะมีคำถามกับฉันสินะ โอ้ ใช่เลย พวกเรามีประเด็นอยู่นะ เธอให้น้ำฉันมาแล้ว งั้นฉันจะช่วยพวกเธอแก้เหตุวิปลาส เท่าที่ฉันจะทำได้ละกันนะ ขอบคุณมากๆเลย แต่ มันก็คงจะสนุกเหมือนกัน ถ้าฉันบอกว่าให้พวกเราดันมาคู่กันอ่ะ ง่ายจะตาย ฉันชอบอะไรแบบนั้นนะ ส่วนนี้เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ นี่เนี่ยอาจจะเป็นโลกคู่ขนานก็จริง แต่มันก็คือเกนโซเคียวอยู่ดี เธอจะได้เห็นขบวนร้อยอสูรราตรีตอนกลางวันแสกๆนี่ล่ะ เธอจะใช้โอนิบิอย่างนั้นเหรอ เธออ่อนแอแบบนั้น คงจะไม่สามารถสร้างร่างคนจิ๋วของตัวเองได้หรอกมั้ง ฮะ ไม่จำเป็นหรอกนา หมายถึงว่าฉันสามารถจัดการเธอได้ โดยไร้ซึ่งพวกมัน เอาล่ะ นั่นน่ะก็คือสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันแพ้แล้วล่ะ แต่ก็รู้สึกดีชะมัด บางทีเธอก็คิดแค่ว่ามันก็คือการเล่นสนุก แต่สำหรับพวกเรา มันคือการต่อสู้จริงๆนะนั่น ยักษ์เนี่ยก็เป็นซะแบบนี้แหละ ไอ้ประโยคสุดท้ายมันหมายถึงคาเซนกับยูกิด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วสรุปก็คือไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็คือไม่มีเบาะแสจริงๆนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการได้เจอซุยกะเนี่ยจะได้เบาะแสอะไรหรือเปล่า ก็เป็นว่ารอดูตอนต่อไปแล้วกันนะครับ part นี้เนี่ยเจอคำศัพท์ที่น่าสนใจด้วยนะ อย่างเช่นไอ้คำว่า overhear ที่แปลว่าได้ยินโดยไม่ตั้งใจ หรือว่าบังเอิญได้ยินเนี่ย แล้วก็ไอ้คำว่า eavesdropping ที่แปลว่าการลอบฟัง แล้วก็ทำให้ผมได้รู้ด้วยว่าผมเนี่ยโง่โคตรๆเลยนะครับ เพราะว่าขนาดไอ้การอ่านเวลาแบบภาษาอังกฤษเนี่ย ผมยังอ่านไม่ออกเลย เอาเป็นว่าถ้ามันติดๆขัดๆหรือว่าแปลถูกผิดยังไงเนี่ย ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย